น้อมในองค์พุทธมหาบารมีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในทุกชั้นทุกภูมิ ทุกหมู่ทุกเหล่า ทุกชีวิตจิตวิญญาณ มนุษย์ทั้งหลาย อมนุษย์ทั้งหลาย ขอนอบน้อมในคุณพระรัตนตรัย องคุณพุทธะ มหาพุทธะ มหาโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ มหาปัจเจกพุทธเจ้า หมู่เหล่าพระปัจเจกพุทธเจ้า มหาอรหันต์ หมู่เหล่าอรหันต์ พระอริยเจ้าทั้งหลาย พระอริยบุคคลทั้งหลาย องค์กุรุครูบาอาจารย์ บุรพกษัตริย์เจ้าทั้งหลาย ภาคส่วนแห่งองค์มหาบารมี คุณบิดามารดา ทั้งหมดทั้งมวล สิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่เคยถกเถียงโต้เถียง เคยขัดแย้งทั้งหลาย เคยโวยวายทั้งหลาย เคยพร่ำบ่นกลด่า เคยตำหนิติเตียน เคยวิพากษ์วิจัยวิจารณ์ เคยดื้อดึงดื้อรั้นทั้งหลาย หรือเคยเพิกเฉยเมินเฉย ต่อคำดำรัสตักเตือนทั้งหลาย หรือเคยเพิกเฉยเมินเฉย ต่อสัจธรรมทั้งหลาย การเคยเบียดเบียนทำร้ายทำลาย ต่อหมู่สงฆ์ทั้งหลาย ต่อภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย หรือพุทธบริษัทก็ตาม เคยเบียดเบียนทำร้ายทำลาย ต่อวัดวาศาสนา เคยทำร้ายทำลาย ในสัญลักษณ์รูปเหมือน แห่งองค์มหาบารมี หรือรูปองค์พุทธปฏิมากร หรือเคยทำร้ายทำลาย องค์สถูปเจดีย์ ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุทั้งหลาย หรือรอยพระบาททั้งหลาย หรือสิ่งที่เคยทำร้ายทำลาย ต่อหมู่เหล่าอรหันต์เจ้าทั้งหลาย หรือองค์มหาบารมีก็ตาม หรือองค์ปัจเจกพุทธเจ้าก็ตาม การเบียดเบียนทำร้ายทำลาย ซึ่งกันและกัน ในหมู่ผู้โปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในเหล่าบรรดาหน่อเนื้อพุทธางกูลทั้งหลาย การเบียดเบียนทำร้ายทำลาย ซึ่งกันและกัน ในหมู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย การเอารัดเอาเปรียบทั้งหลาย การแย่งชิงของรักของหวงทั้งหลาย การล่วงเกินในของต้องห้ามทั้งหลาย สมบัติต้องห้ามทั้งหลาย หรือบุคคลต้องห้ามทั้งหลาย สามีบุคคลอื่นก็ตาม ภรรยาบุคคลอื่นก็ตาม นักบวชก็ตาม ผู้ทรงศีลทรงธรรมก็ตาม นางต้องห้ามแห่งองค์มหาบารมีทั้งหลาย บุรพกษัตริย์เจ้าทั้งหลาย คุณบิดาคุณมารดาทั้งหลาย สิ่งใด ที่ได้เคยเบียดเบียนทำร้ายทำลาย ต่อประเทศชาติบ้านเมือง แว่นแคว้นดินแดน ที่เป็นที่อยู่ที่อาศัยทั้งหลาย กรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่ได้หลงประมาทพลาดพลั้ง ละเมิดล่วงเกิน ในองค์คุณทั้งหลาย และในสรรพสัตว์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย น้อมกราบขออโหสิกรรม ทั้งหมดทั้งสิ้น ในทุกๆกรณีกรรม ที่ผ่านมาตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน ขอองค์พุทธะ ทรงโปรดเป็นประธาน ยกโทษ อโหสิกรรมทั้งหลายทั้งปวง ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในทุกหมู่ทุกเหล่า ทุกชั้นทุกภูมิ ทุกดวงจิตทุกวิญญาณ ด้วยเถิน โส อโหสิ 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 และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอจะเฉยชดใช้ ในหนี้กรรมหนี้เวรทั้งหลาย ในหนี้บุญคุณทั้งหลาย ที่มีต่อทุกหมู่ทุกเหล่า ทุกชั้นทุกภูมิ ด้วยที่วาสนาบารมี ที่เคยมีมาแล้ว ในทุกภพทุกชาติ จนถึงปัจจุบัน และที่จะมีต่อไปในอนาคต ขอเฉยชดใช้ ด้วยการสละออก ด้วยการตรงต่อสัจธรรม การปล่อยการวางทั้งหลาย การสละออกบวชทั้งหลาย ขอเฉยชดใช้ ด้วยการมีส่วนในการโปรดสรรพสัตว์ ในการช่วยกันจบให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย นำพาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้จบตาม ให้ดับตาม ให้วางตาม โดยนิพพานอยู่แล้ว ตามองค์มหาบารมี แห่งองค์พุทธะ มหาพุทธะ มหาโพธิสัตว์ทั้งหลาย หมู่เหล่าอรหันต์เจ้าทั้งหลาย ในทุกยุคทุกสมัย ไปตลอดกาล ขอให้มีส่วนในทั่วกัน ไปตลอดกาล เทินโส โสโส และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน การมุ่งหวังตั้งเอาการหลงตั้งเอา ในทางโลกก็ตาม ในทางธรรมก็ตาม ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นกิเลส เป็นตัณหา เป็นอุปทาน เป็นโลภะ ซ้อนโลกซ้อนธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอประกาศสละประกาศถอน การปรารถนาเอา การหลงตั้งเอา ในวาสนาบารมี ในคุณบิดามารดา ในครูครูบาอาจารย์ หรือในองค์มหาบารมีทั้งหลาย หรือในสิ่งที่น่าพึงพอใจทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน การหลงตั้งเอา ในคตินิยมทั้งหลาย ในอคตินิยมทั้งหลาย ในความพยาบาทอาฆาตทั้งหลาย ในความเครียดแค้นชิงชัง ในการจองเวรจองกรรมทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน การหลงตั้งเอา ในบนบานศาลกล่าวทั้งหลาย ที่ให้ไว้ต่อสิ่งใดก็ตาม สถานที่ใดก็ตาม อันเป็นเงื่อนไขร้อยลัดทั้งหลาย ไม่สามารถที่จะปล่อยจะวาง ขอประกาศสละประกาศถอน การหลงตั้งเอา ในพันธสัญญาทั้งหลาย ข้อผูกมัดผูกพันทางใจทั้งหลาย ทางสัจจวาจาทั้งหลาย ที่ได้ให้ไว้ต่อบุคคลใดก็ตาม ต่อสิ่งใดก็ตาม อันเป็นเครื่องผูกมัดลัดลึงทั้งหลาย ไม่อาจจะปล่อยวาง ไม่อาจจะสว่างไสว ตามสัจธรรม ตามองค์มหาบารมี ไม่อาจจะกว้างขวาง ไปในโลกธาตุสังสารวัฏทั้งหลาย ในการโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน ทุกเงื่อนไข ทุกพันธสัญญา ทุกสัจจวาจา ที่เป็นเครื่องร้อยลัดผูกมัดทั้งหลาย ทั้งหมดทั้งสิ้น ที่ได้เคยมีมาตั้งแต่อดีต จะกี่ยุคกี่สมัยก็ตาม จนถึงปัจจุบัน ขอประกาศสละประกาศถอน การหลงตั้งเอา ในกามคุณทั้งหลาย ในรูปทั้งหลาย ในเสียงทั้งหลาย ในกลิ่นทั้งหลาย ในสัมผัสทั้งหลาย ในธรรมารมณ์ทั้งหลาย ในรสชาติทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน การหลงตั้งเอา ในโลกธรรมทั้งหลาย ลาภยศสรรเสริญทั้งหลาย คำสรรเสริญเยินยอทั้งหลาย คำนินทาทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน การหลงตั้งเอา ในการใช้ชีวิตทั้งหลาย แบบสรรพสัตว์ทั้งหลาย การเป็นการอยู่ทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน การหลงตั้งเอา ความหลงยึดติดเอา ในสรรพสิ่งทั้งหลาย สรรพธาตุทั้งหลาย ทั้งหมดทั้งสิ้น ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตลอดกาล โส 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 น้อมในองค์พุทธมหาบารมีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ